ต้องล้างเท้า ให้โทมัสช่วย
ได้มันกัดเอาหรอก
ในง่ามมันน่ะ
Foot massage.
Foot massage
Foot massage.
Foot massage เหรอ Chocky โอ้โห
ยุงก็กัด
อือหือ อือหือนี่ไปลุยสวนมาก็อย่างนี้แหละ ไปลุยสวนมาก็ต้องโดนแบบนี้แหละ อ่ะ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  อ่ะ อ่ะ <laughs> ตัวใครตัวมัน งานนี้ตัวใครตัวมัน อารมณ์บ่จอย อารมณ์บ่จอย ก็ไปลุยสวนเอาไปแล้ว จบเลย